สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยกับอยู่วัดดงนาเพลินค่ะมากราบนมัสการพระอาจารย์ มาตามต่อตัวเลขงวดวันที่16ธันวาเนาะค่ะ ภูมิดงนาเพลินนี่ก็เข้าตรงๆเด้อค่ะ พี่น้อง FC น้องแพนมาขอนำแม่อมอน ก็ได้ตรงๆเนาะค่ะ258ค่ะ ได้258ตรงๆค่ะ วันที่หาน้องแพนกสิมาวัดดงนาเพิ่นอีกก็ตามต่อเด้อค่ะรอตาม ว่าน้องแพนสิได้ตัวใดในงวดวันที่16ธันวาที่สิถึงนี่เนาะค่ะ มามือนี้ก็ไปฟังพระอาจารย์ เพิ่น สิจับ ตัวเลข จาก อุทัยเทวีเนาะค่ะ เพราะว่าเลขจากอุทัยเทวีกับเขา ทุกงวดค่ะพี่น้อง เอาตามไปกราบนมัสการพระอาจารย์นำกันค่ะว่าตัวเลข อุทัยเทวีสิ ออกมาเป็นตัวใดเนาะค่ะ สำหรับงวดที่ผ่านมา
เอาแต่สองตัวทั้งเทิง
สำหรับงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะ
อย่าให้มันมาถึงข้างนี้
586เลขพุ่ม586เลขงาอมอนกับ285เนาะค่ะ
เลี้ยงไว้บ่มันอ้วน
285 เลขตอคอนี่แปลว่าหยังก็ค่ะอาจารย์
ๆต้นตะเคียน
โอต้นตะเคียน58ตรงๆเนาะค่ะ นี่คือพุ่ม วัดดงนะเพื่อนเฮ้าเนาะค่ะ เข้าทุกงวดค่ะ เอากมาตามต่อมือนี่ว่าพระอาจารย์เพิ่นสิมี สิ่งดีๆ แนวใดมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะ ไปกราบนมัสการพระอาจารย์นำกันค่ะ
ครับอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับครับครับ
บ่ท่านมีแนวทางไปอาจารย์ตอนนี้
ก็ ธรรมดาก็สิมีแน่อยู่นั่นล่ะ แต่เมื่อคืนก็ฝันเลยโอ้วันนึงหันเนาะ
โอ้งวดวันหนึ่งเขาครับอาจารย์
เข้าสามตัวสองตัวคักเนาะ
เลขงาม่อนเลขงาม่อนเนาะ
ครับ
ช่วงสุดท้ายบ่คิดบ่ฝัน
ที่เขาคักเขาแน่บนนอกอาจารย์เนาะ
โอ้ไม่บ่คิดจะคนเลยว่ามันสิเข้า <laughs> มานี่ก็มาเลข ต้นตะเคียน
จ้า
มื้อสุดท้ายเกตูเพิ่นก็ได้มาลงคลิปอยู่
อืม
ไปเห็นแล้วไปเห็นผมเห็น58
โอ้อาจารย์ไปเห็น58ที่มือสุดท้าย
ท่วงมาแห้งหนึ่ง58ตั้งสองมือเห็นอยู่หั่น
โอ้มือโค้งมือนั่นบ่ได้มาเนาะอาจารย์เนาะคันได้มาก็สิ
แม่นแม่นแม่น
ก็คิดอยู่เด้โอ้คันธรรมดาไปเมืองเสียนสิมีเลขที่เขาว่าซั่นคือจังหวัดนั้นเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังก็เลขมันก็เข้า หลายคนที่เพิ่นมาอยู่ภูมินี่เลขสิเข้าหมดเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นอยู่แม่นแม่น ถ้าตะเลขน้องแพนเนี่ยเนาะตะเลข
586นี่ก็เต็มๆคือกัน ตัดเลนเนาะ
โอ้ก็ตะเล่นก็ได้ล้วนเดียว
285คือคักพุ่นเนาะ
285นี่ ทั้งล่างทั้งบนเน้น285 ตัด
285 ทั้งล่างทั้งบน นี่กันย่าม่อนอไม่ออกแฟนเพิ่นมาออกมื้อนั้นเนาะ
ครับ
จ้า
ก็นี้ข่าวว่าวันที่5มันสิมาน่ะ
โอ้วันที่5จ้ะครับ
วันที่5มันสิมาอยู่วันที่5แว่เขามาอยู่แล้วก็ เพิ่นก็สิมาเฮ็ดสร้างเขาก็มาวัดว่าหยังใส่หลังคานี่ล่ะใส่หลังคาใหญ่ใส่หลังคายา
โอ้เพิ่นสิมา ใส่หลังคาให้ย่า
ตกแต่งงาใหม่
จ้ะย่าตากแดดมาโดนแล้วเนาะจ้ะ
แม่นพระวัดแล้วสร้างวาดแบบแล้วให้เบิ่งอยู่ว่านนี่ ก่อนเลขสิออกเพิ่นสิมาก่อนเลขสิออกสิมาบวงสรวงไง
อาจารย์พระท่านได้นิมิตต่องวดบ่ครับผม
ก็ฝันนี่ดิฝันว่าก็เจ้า เอา หมอไส้ขั้นเก่ามาหมอไส้เก่าเก่ามาถวายว่าให้เอาไปปั้นใดไว้ซั่น หมอไส้ยังได้มาที่ปั้นใดได้ใดบางอย่าง <laughs> ทั้งฝันทั้งหัวคน หมอไส้ขั้นเขียวๆผมว่าเลขที่มีตัวเก่าอยู่ดิเนาะ
อ้าวก็บ่แน่แล้วมันก็สิอาจสิ
เห็นว่าผู้เฒ่าจับจุดผมฝันว่าเนี่ยขันหาขันแปดนะ ขันแปดเอาไปบวชขันหาไปศาลามันออกหาแปดยังไงเลย มันเลขออกแล้วจะมือห้องกากาน้ำก้นหู
อ๋อมอเตอร์ไซค์นี่แม่นหยังเนาะมอเตอร์ไซค์คันเก่าเนาะ
หัวใส่เก่าเก่าว่าเอาไปปั้นใดไว้ท่าน
มอเตอร์ไซค์ก็สิบ่เป็นแปดบ่มันล้อสองล้อ
ว่าบ่มันคืน น้ำไฟโพดว่าก็ไปปั้นไปท่าน ผมว่า
มอเตอร์ไซค์มันถือว่าเป็นแปดบ่วะ
จังว่า
หรือจังไดก็บ่ฮู้เนาะ
ขั้นสีเขียวเขียว
คันสีเขียวเขียว
ว่าเอาว่าถวายแล้วให้เอาไปปั้นใดเด้อเอาไปลากใดไว้ท่านเพิ่นว่า หมอแซงนี่ไปปั้นใด ก็ว่าผมก็ว่าผมก็จะหัวอยู่ ดีแล้วละอุ้มวัดเฮานั่นล่ะเนาะ มีแต่แนวทางพญาอุทัยเทวีน่ะเบิ่งอยู่บ่นี่
โอ้เบิ่งนั่นแหละครับอุทัยเทวี
นี่ล่ะเพิ่นก็ให้โชคทุกงวดอยู่ดิล่ะ
โอ้อุทัยเทวีนี่ มีงวดบางนึงบ่ได้มาเอาอุทัยเทวีเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นอยู่
เป็นยาก
โอ้ยเสียดายเนาะ
เนาะเว้าแต่เรื่องอื่นพอดีพวกน้องแพนมากก็เลยบ่ได้
ผมมาเดี๋ยว
เอา
แม่นอาจารย์ว่ามาเบิ่ง้อุทัยเด้อว่าซั่น
โอ
บ่ได้เบิ่งงวดก่อนก็เข้าเต็มๆเนาะอุทัยเทวีเนาะ
57บ่
หาจิ
357แล้วเนาะ
3 357บ่
แม
แม่น่
น
มันเข้าสองตัวหรือสามตัว
เข้าสองตัว
เข้าสอง
โอ
เจ้าค่ะ
ตัวนะ
้เข้าสองตัว
กระตัดออกกับมาได้ 57นั่น
ครับครับครับ
แต่งวด
เด้
37นั่นคัก
แม่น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 
อุทัยเทวีแน่นอนเอาพี่น้องอาจารย์เรากับพี่อยู่เสียละ นั่น
นั่น
จับขึ้นมาคือออกแล้วเนาะบาดนี้เนาะ
โอ้ตัวนี้มีบ่เนี่ย
เห็นเล็บเห็นบ่อาจารย์เห็นเลขบ่ครับ
โอ้
นั่นนั่นออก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 แล้ว เอาลงต่ำๆนี่จ้ะ
เออ
ค่ะ
อันน่ะออกแล้ว
เบิ่งเอาเด้อ
เอาเบิ่งเอาเด้อ
มันดื้อยังนี่ อืม
กำลังเป็นวัยรุ่น
หยอกกันกับแมวว่าซักหัวขวมซะแล้วมึง
เอาเบิ่งคักๆเนาะ
อืม
บุ้ยเลขสาม
อืม เนี่ย <laughs>
หืม
สามคือชัดที่นี่
อืม
ว้าย
ข่อยเห็นเป็นแปดข่อยเห็นเป็น
แม่นบ่ลูกหล่ะ
คือสิเป็น
แปด
อ้า
38จังสั้นเนาะพี่น้องเนาะ
ว
เห็นเป็น78จ้า
เออ78ห่วย
เห็น 38นี่ชัดเลยอยู่นี่แต่ว่าสิเป็นจังไดก็บ่ฮู้เด้อแต่ทางแอดมินเห็นจังซั่น
อื ม อืม อืม
เห็นคักอีหลีเลข3นี่ชัดอีหลี
อย่าดิ้นเลยลูกอย่าดิ้นไหล
อืม
เหมือนบ่มัน 38มัน 34
เอามันก็บอก
34บ่เดี๋ยวนี้
34หรือ30เอาเบิ่งให้ดีๆเบิ่งให้
อื
แต่ว่าเลขแปด
ดีๆ
ม
ชัดชัด
แต่ว่า3นี่คักกันละบาดนี่เห็นคักแล้ว
อืม
ออกออกออก
อืม
โอ้ย54
เออ
54พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่
นี่มันอันไหนเห็นว่า
อืมโอ้
เอ
โอ้ย
ออก
อแท้
32เลยบาดนี่
ออกแท้ออกแท้
โอ้ยโอ้ย
32 เด้อ 32 พี่น้องเอา
เมื่อนั่นก็จังซี่ล่ะ
เอ้ยแม่นอยู่
ออกแท้ๆเลยบาดนี่เอาอาจารย์เอามา
เอา
อ่า
เบิ่งอีกมาเบิ่งอีกครับ
อืม
กำลังเห็นโค้งโยง
อย่าดื้อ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 
กำลังโค้งโยงเห็นตูโค้งโยง54
ออกจากเลยตี
อืม
54 54คักคักบ้านนี่
อืม
นี่อยู่หมอง
นี่คนเบิ่งกัน3กับ2อ่ะนี่ฮะ
อื ม
นั่น
บุ้ยหาคืองามแท้
แต่ผู้เอาแต่พี่น้อง FC เบิ่งเอาเด้อครับ
อืม
นวลพารวยบอกว่าหาซีว่าซั่นครับเห็นหาซีแต่ทาง
อยู่อกเพิ่นเด้อค่ะ
อืม
อุ้ย
54เบิ่งคักๆเด้อ
เบิ่งคักๆก็เป็น62พี่น้องนี่6กับ2นั่น6แล้วก็2นั่นนะ
อืม
เอาแต่ว่าจักสิเป็นตัวใดพี่น้องแต่ว่าทางแอดมินเห็นจังซั่น
อืม อืมเอาตัวไม้บัน
ครับเอา
มี
แปด
มันมีสองตัว
แปดก็มีทั้งใต้
อืมแปดก็มีทั้งไต
แต่ทั้งเทิง54โค้งโยงอยู่
อืม อะไรวะ เพื่อนนาเพื่อน่
นั
เพื่อนนี่หาวปานนั้นกึ่งใช่ว่ามันเนาะ
น
เอาเบิ่ง
เอาเบิ่ง
เพิ่นมีครูหนึ่งครับพี่น้องครับมีครูหนึ่งเพิ่นมีครูบัดนี้หาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเพิ่นนี่เป็นตัวใดนั่น
อืม อืม
เจ็ดถึงเป็นสามแบบนี้
เดี๋ยว
เอาเบิ่งให้ชัดๆครับ
อืม
โอ้ย เห็นแต่เลขศูนย์แล้วมงโกงอยู่นี่บัดนี้
อืม อืม
เอาเพิ่นนี่เห็นแต่ศูนย์เด้อพี่น้องบัดนี้เอา
อืม
จักสิศูนย์หยังละหาแนวใส่เอาเด้อครับ
ตัวใดเนาะ
อืม
หรือสิเป็น07
อืม
โอ้ แต่ว่าเห็นเป็นศูนย์ โอ้7 7
เจ็ดยังวะ
เจ็ดบ่
7ครับ7มี7ครับพี่น้องมี7
เออ
อุทัยเทวีสองเจ้าบ่คือกันครับ
<laughs> เออ
มี7นั่น7 เห็น7กับ2บ่
อืม เออ
แต่ว่าตัวนี้นี่เพิ่นนี่เห็น
เจ็ดแปดบ่
แล้วแต่ผู้ที่แล้วแต่พี่น้องเพิ่นสิเบิ่งเอาเด้อครับ
อืม
78 หรือ
อืม
อยู่นี่ครับอุทัยทีวีอยู่วัดดงนาเพื่อนนี่ให้โชคตลอดครับเท่า
72
อืม
ที่แอดมาถ่ายทำ
ถือตรงตรง
ศูนย์นี่บักใหญ่เลยครับนี่
ใช่
อืม
เห็นบ่
อืม
ศูนย์มงกงเลยออกมาไกลเท่าไรแห่งเห็นใหญ่ศูนย์
อืม
มันสิได้กำศูนย์เอาไว้คือบ้านบ่นี่กอดศูนย์เอาไว้แน่นๆคือบ้านบ่
มันจะได้กำศูนย์เลย
กอดศูนย์เอาไว้แน่นๆเด้อพี่น้องครับนะ
อืม
เห็นคักแล้วมันบ่ศูนย์เอาเบิ่ง
ศูนย์ก็หาตัวใส่เอา
เอา
เบิ่งไปหลายมองก็เห็นหลายอันนี้
อืม อืม
อาจารย์เบิ่งนำอาจารย์เห็นตัวใดเนาะ
อืม อืม
อาจารย์เห็นตัวใดครับผม
อืม โอ้มัน3 4บ่คันเหยียดขึ้นทึ่ง
อาจารย์ว่าเห็น3 4ว่าซั่นเนาะ
เบิ่งดูมัน3 4บ่ เอ้ยดื้อดื้อดื้อเอาเหยียด
แต่ละคนเห็นบ่คือกันนี่เพิ่นนี่เนาะ
อ่า
แต่ว่าเป็นตัวเลขงามนี่เนาะ
ปูเห็นเป็นตัวใดจ้ะ
มันจะได้มันอยู่ไกลบ่เคยเห็น
เอา
อืม
เบิ่งโลด
อืม
ผู้เอานิมนต์นิมนต์
ปู
ตัวใหญ่ปุ้ยเบิ่งดูมันนั่งอยู่หม้องเก่าบ่
มัน72
72
นี่ไหมตัวนี้
เออ
อันนี้2อันนี้7ดิ
ผู้เห็นเป็น7ครับ7กับ2ว่าซั่น
อืม อืม
คืออยู่ปู
อืม อืมนั่น
ตัวทั้งหลัง
โอ้ ออกว่าซั่นปูมาบอกอ่ะ
ปูน่ะออกว่าซั่น
ออกเลยบ่
ได้ยินปูว่าออก
ตัวทั้งหลังเป็น7ล่ะตัวทั้งหน้าเป็น2
เออ ออกเลยบ่
ทั้งหน้าเป็น2ทั้งหลังเป็น7
เอามันคือเป็น 71คั่นน่ะ
อืม
เปลี่ยน
หรือสิมาออกงวดนี้บ่17น่ะ
อืม
เปลี่ยนแล้วนี่
บ่แน่เดี๋ยว
เอ้าแม่นอีหลีเด้อนั่น71 ชัดเจนที่สุดเนี่ย
อืมอืม
นั่นล่ะแต่ทั้งหน้ามันบัดนี้เปลี่ยนเป็น7
อืม
เป็น71เนาะปูเนาะบาดนี้เนาะ
อืม
ว่างั้นเห็นตัวทั้งหลังเป็น7นี่บัดนี้
อืม
บาดนี้ทั้งหน้าเป็น7บาดทั้งหลังเป็น1
ตัวหน้า
อืม
บาดนี้
แม่น
อืม
เอาบาดนี้สรุปได้แล้วครับ71ครับ
71บ่
เพิ่นนี่ได้ 71 ครับ
เออจำไว้เด้อ71
เพิ่นนี่ได้71 ติ
ครับ
ตัวนั้นอันนั้นได้ตัวนี้ได้เท่าใดก็
อันนั้นได้หลายอย่าง อันนั้นได้62กับ
54
54
62 62กับ54
แม่น
เห็น 54
โอ
เอาพ่อแล้วเนาะ
้ อืม
ครับครับอันนี้สรุปได้เลยนี่คือ71 72เพราะเห็น2อยู่ทั้งใต้อยู่นี่
อืม
ก็บ่รู้ว่าพี่น้อง FC เพิ่นสิเห็นเป็นตัวใดเบิ่งเอา
ครับ
อืม
เด้อค่ะ
ครับอาจารย์ขึ้นบอร์ดได้เลยครับ
ตัวใดล่ะ
771ครับ
71
แล้วก็ครับ62กับ54
โอ้คือสิหลายตัว
บ่เพิ่นเห็นคนละคนเนี่ย
บ่71กับ62กับ54
ครับแล้วแต่พี่น้อง
เออจำไว้เด้อปู่ซั่นน่ะเอ้า
ขึ้นบอร์ดไว้มันเห็นหลายคน
อืม แม่น
ครับเอาก็ขอบคุณ กราบนมัสการอาจารย์หลายๆขอบพระคุณหลายๆครับอาจารย์ครับ
อืม อืม
ครับนมัสการครับ
กราบนมัสการเจ้าค่
อืม
กราบนมัสการค่ะ
ะ
เปิดแล้วฮอดบ่เปิด
โอ้ เบิ่งมาด่วน เอาเบิ่งเอาเด้อ
ค่ะค่ะค่ะ 54ค่ะ 514ค่ะ
514 514
ทั้งใต้เป็น8ดิ
อืมอืม
จ้ะ แม่นบ่
อืม
ไปต่างประเทศเมื่อนี้ก็ได้เด้อนี่ค่ะนี่
จ้ะ
มันเป็นศูนย์เป็นห้าเป็นสี่ก็ได้
<laughs>
ขอบพระคุณค่ะ
สาธุสาธุ
นี่เด้อค่ะพี่น้อง FC เลข ตัวเลข นี่เด้อค่ะพี่น้อง FC เลขอุทัยเทวีที่วัดดงนาเพลินเด้อค่ะ ตัวเลขอุทัยเทวีนี่ก็เข้าทุกงวดเด้อค่ะพี่น้อง ตัวที่หนึ่ง5462ค่ะ ตัวที่สอง71เนาะค่ะ นี่ก็คือตัวเลข ของตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองอุทัยเทวีค่ะ ตัวเลขทั้งหมดนี่ก็ เอาไปเสี่ยงเบิ่งสะก่อนเด้อค่ะ พี่น้อง เอาไปเสี่ยงเบิ่งสะก่อนคัน เสี่ยงเขาเสี่ยงได้ก็จังซื้อจังลงทุน ก็รอฟังน้องแพนอีกที่หนึ่งวันที่5เนาะค่ะ หามันเข้ากันตัวเลขเข้ากันก็คือจัง จัดไปเลยค่ะคันเข้ากันเนาะ สำหรับ ตัวเลขทั้งหมดนี่ก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง FC มีสติในการลงทุนเด้อค่ะ ขอให้โชคหมานร่ำรวยในงวดวันที่16ท่านว่าที่สิถึงนี่ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมขอบคุณค่ะ